สวัสดีโฮรัสทุกคนวันนี้เฮาสิมาดูรีวิวตู้ Halloween มันสิมีหยังบ้างน่าค่า ไปดูกันจะรา มาดูเสื้อกันจะรา แพงเอาเรื่องนะแต่ก็ดูดีไม่แย่แต่ก็แพงอรวยก็ซื้อตันกันไดนะครับกางเกงน้อยมากแต่ตู้ก็เหลือหนึ่งอาทิตย์นะครับน่าจะมีเพิ่มผมเท่หัวเท่มากแต่ผมไม่มีเพชรซื้อนะสิหือแม้มีรองเท้าคู่เดียวปีกหลังคือเท่บัสบอมมากราคาก็มิดอยู่นะมิจฉาชีพอะ ปีกนี้สมัยก่อนตึงมากใครใส่คือรวยค่ะห้าห้า ค้างคาวค้างใจจะบอกว่าเราเหมาลูกกะตาหมดเลยนะคะของแบบนี้อย่าปล่อยผ่านเด็ดขาดมีเงินก็ซื้อไว้นะคะ ผิวเลิมเลิมเลยครับ ตอนนี้ยังมีเท่านี้นะคะเหลือตั้งหนึ่งอาทิตย์ ทุกคนเราจะเวลแดงแล้วไปหาซื้ออัพเวลกันวีมีตังครบ จบแล้วมีไรที่ทุกคนอยากได้ก็กลับมาซื้อกันนะครับตู้ยังเหลือวันแต่ใกล้ไปแล้วรอหนึ่งปีกว่าจะมาไปก่อน happy birthday กับผมยี่สิบสามตุลาด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บ